สวัสดีครับ
สวัสดีครั บพบกับรายการ
จัดว่าเด็ดจัดไปครับผม
จัดว่าเด็ดจัดไปนะครับ
พบกับผมนะครับไปไปครับ
ผม prince.wing.god ครับ
พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ
โอ้โหนี่อะไรฮะ
ก็
ข่าวนี้อะไรครับโอ้โห
เรียกว่าเป็นข่าวเด็ดครับวันนี้เราจะมานำเสนอแบบ ในมุมของผู้ชายบ้าง <laughs> ให้แบบเป็นข่าวของจูน แม็กซิมนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวกระแสดังเลยที่บอกว่ามีนักออกแบบมาโพสต์แบบเอ้ยแบบ
อืม
มาออกงานฮะจูน
ยังไงฮะ
แม็กซิมมาออกงานแล้วก็แบบว่าเป็นข่าวดังของ
อ่าฮะ
สยามดาราเลยฮะก็สยามดาราอวอร์ด
มันข่าวมันดังไงลองอธิบายผมฟังหน่อยสิแต่จากที่ผมเห็นรูปเนี่ยมันก็ควรจะดังอยู่นะโอ้มันมาซะขนาดนี้
โดยต้นข่าวเนี่ย ก็ ครับผมก็เรียกได้ว่า เต็มที่เลยนะฮะเพราะว่า จูนเนี่ยเขาบอกว่าได้ใส่ชุดมีนักออกแบบนะฮะเขาก็ได้เตรียมชุดไว้เพื่องานนี้ก็น้องจูน แม็กซิมนะที่เป็นข่าวไปก็ได้ใส่ชุดนี้มาก็ดังเรียกว่าดังข้ามคืนเลยนะฮะสำหรับจูนนะฮะน้อง
แล้วพรุ่งนี้ฮะ
วรัญญาครับผม
ดังข้ามคืนแล้วพรุ่งนี้
ก็ต้องดังต่อไปเลย
อ๋อต้องดัง
แหม
<laughs> นึกว่าดังข้ามคืนวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ดับ
ไม่ใช่ฮะคนนี้เขาดังจริงๆนะเพราะว่าฉายาได้นามสกุลแม็กซิมมานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
อ๋อ อืมครับ
ก็ครับผมเราจะสร้างกระแสฮือฮานะจากสยามดาราอวอร์ดนะฮะก็ตอนนี้ก็เป็นข่าวเลยครับเพราะมีนักวิจารณ์ต่างๆครับมาวิจารณ์ว่าเฮ้ยชุดนี้มันโป๊ไปหรือเปล่ามันเปลือยไปไหม
นักวิจารณ์นี่คือมาจากไหน Facebook เลย
ไม่ใช่ครับก็เป็นแบบสื่อมวลชนหรือว่าเป็นศิลปินต่างๆอะไรเนี้ยฮะก็มาออกมาวิจารณ์นะครับว่าชุดมันเปลือยมันโป๊ไปไหมมันน้อยชิ้นไปไหม
อ๋อ ครับ มันเป็นยังไงมันทำจากอะไรไหนลองบอกเนี้ย
ก็ตามภาพอะครับชุดมันรัดเต้ามัน ขนาดนั้นน้อยชิ้นขนาดนั้นโปร่งขนาดนั้นฮะก็เรียกได้ว่าแบบหลายคนเนี่ยออกมาวิจารณ์กันเพียบเลยนะเต็มเฟซตอนนี้ก็แบบดังไปทั่วเลยฮะก็
ครับ
เป็นข่าวข้ามคืนเลยทีเดียวว่าเป็นชุดใส่ชุดราตรีเนี่ยแบบโอ้โห
อันนี้คือชุดราตรีเหรอ
ครับผมชุดราตรีแล้วก็มีแบบก๊อตเทปนะก็เป็นการออกแบบของหน้านักดีไซน์เขา
คือ งั้นผมถามว่านักดีไซน์ผมคิดว่านะความส่วนตัวผมว่าคิดว่านักดีไซน์มีสองแบบหรือเปล่าคืออย่างแรกเลยคือเขาเก่งความสามารถโอ้โหดีไซน์สามารถเอาก็เทปมาทำเป็นชุดได้แต่อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับผม ครับผมยังไงฮะ อ่า ครับผม
หาชุดไม่ทันหรือเปล่าเฮ้ยหันซ้ายหันขวาทำไงดีต้องออกงานแล้วหันไปเจ
อันนี้อาจจะเป็นแบบหาชุดไม่ทันนะ
อก็เทปด้านข้างเอาแล้วเอาอันนี้เลยเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเอา
โป อาจจะแบบว่าแบบเอ้ยเขามีความคิดที่แบบ เอ้ยบรรเจิดอยากจะเอามาชุดแบบ ให้มันแบบว่าวิจิตรสมาลาอะไรเลยอย่างนี้หรือเปล่านะฮะก็เป็นการออกแบบของนักดีไซน์นะของคนนี้เลยครับป๋องซีเบตนะฮะเป็นนักออกแบบชื่อดังเลยทีเดียวนะฮะของไทยก็ที่ผ่านมาก็มีผลงานไว้หลากหลายเลยนะก็ที่ผลงานครั้งก่อนก็มีของเต้ยปานวาดนะฮะ
อืม อืม โอ
รู้สึกที่แบบว่าสร้างผลงานจนมีม้าอรนภาครับมาวิจารณ์ว่าชุดอุบาทอะไรเนี่ย
้ อันนี้เราไม่ได้พูดเองใช่ไหม
<laughs> นะฮะ เลยแบบ เราไม่ได้พูดนะฮะคุณม้าอรนภาได้วิจารณ์ไว้นะฮะก็เลยแบบ จนมาถึงชุดนี้ก็แบบว่าสร้างกระแสอีกครั้งนึงฮะก็เรียกว่าเป็นศิลปินที่โด่งดังเลยทีเดียวนะ
ต้องบอกว่าคือบ้านเมืองเรา
ครับผม
บ้านเมืองเราเลยถ้าไม่โดดไม่เด่นก็ไม่ดังนะฮะ
ใช่ครับผมก็แบบว่า
ต้องอย่างนั้นทีเดียว
ก็ต้องมีผลงานของเขานิดนึง
แต่ต้องดูต้องฝากไว้ทีหนึ่งต้องฝากไว้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่า
สร้าง เผื่อเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เยาวชนนะฮะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยต้องโป๊ะต้องเปลือยแล้วจะดังฮะไม่จำเป็นครับคือคนเรามีความสามารถด้านอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเปลือยมาโป๊ะสาม
สร้างผลงานแบบว่าให้มันดีๆหน่อยให้มัน
อย่างเช่น ร้องผู้หญิงทำไมร้องเพลงเต้นโอ้โหมีความสามารถเยอะแยะหลายด้านหรือจะเป็นผู้ชายไปเล่นกีฬาก็ได้เดินแบบเป็นดาราเป็นอะไรก็ได้ที่
แต่เราไม่ได้มองกันเพราะว่าอันนี้มันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็บอกว่าแบบมันอาจจะแบบว่าเยาวชนอาจจะมองในอีกมุมนึงว่าแบบ
จะดังได้ อ่า อ่า
มันอาจจะ ขัดนิดนึง
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่มุมมองว่าเขาคิดว่าภาพเป็นยังไงฮะแต่ถามคุณไปเหรอมุมมองคุณไปอ่ะเป็นยังไงครับโดยส่วนตัวโดยส่วนตัวภาพนี้
แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะ โดยส่วนตัวครับก็
เออมันก็
<laughs> ลำบากใจอ่ะ <laughs> ก็ขนาดนั้นนะ อย่างที่เป็นข่าวฮะก็แบบว่าเขาก็ต้องมาวิจารณ์กันสนั่นนะฮะก็เลยแบบว่าจน คุณจูนนะก็ได้ออกมาพูดขอโทษนะฮะก็
<laughs> ครับ
อย่างที่รายงานข่าวครับก็คุณจูนก็ได้ออกมาบอกว่าจูนต้องกราบขอโทษทุกๆคนสำหรับชุดจูนที่ใส่มาร่วมงาน Siamdara Award นะ 2016 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือคืนที่ไปงานมานะก็คุณจูนต้องการกราบขอโทษผู้ใหญ่ทางแม็กซิมแม่น็อตนะฮะแล้วก็ทุกๆคนด้วยเพราะว่าตอนที่วางแผนนะจะออกแบบชุดก็ไม่คิดว่าชุดจะออกมารูปแบบนี้อ๋อตอนแรกก็คือแบบว่า
ครับ
จะคิดว่าอาจจะแบบว่าดีไซน์การออกแบบอาจจะไม่ได้เปลือยอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็อาจจะปกปิด
อ่า เพราะตอนแรก อาจจะพันมาเป็นมัมมี่เลยหรือเปล่าฮะแต่พอออกแบบมาก็เป็นทรงนี้นะฮะ
อะไรประมาณนั้น ก็เป็นความคิดของนักออกแบบนะก็ตอนแรกเขาบอกว่าชุดไม่ได้ออกมาแบบนี้นะแต่มันเกิดขึ้นแล้วและจูนก็อาจจะคิดน้อยไปหน่อย จูนก็ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ครับเขาก็คิดน้อยฮะเลยพันมาแบบน้อยๆถ้าคิดมากก็อาจจะพันมามากๆ
อ๋อพันมากๆก็ยังเล่นนะ
<laughs> อันนี้มุกเราเองนะเราเสริมเข้าไปเอง
คุณจูนก็มีอะไรก็ปรึกษาคุณฟินได้นะฮะ
อ๋อวิ่งไปนู่นแล้วครับเมื่อกี้
แล้วก็บอกว่าทิ้งท้ายด้วยว่าขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจที่มอบให้จูนด้วยนะเพราะว่าจากที่จูนวรดาแก้วมีสีนะเป็นมิก เป็นแม็กซิมไทยแลนด์ 2013 โอ้ก็ดังมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
อืม ครับ
ก็เรียกได้ว่า ต้องกล่าว กะออกมากล่าวขอโทษนิดนึงว่าแบบว่าแบบว่าชุดอาจจะคิดน้อยไปหน่อยที่แบบว่าใส่มาอย่างเงี้ย
อืม
แต่นอกจากนี้นะคุณ จูนแม็กซิม
อ่า
อย่างที่บอกอีกว่า ชุดวันนี้ก็ยังใส่มาฆ่าทุกคนงานค่ะ
คือ
ฆ่าทุกคนในงานโอ้โห
มาเพื่อฆ่าเสร็จแล้วก็ค่อยมาขอโทษ
เรียกได้บอกว่าตอนแรกคือเขาจะว่าตอนแรกอาจจะแบบว่าอยากจะมาแบบคอนเซ็ปต์เลิศแบบอยากจะมาฆ่าทุกคนในงานอะไรเงี้ยอาจจะคิดน้อยไปหน่อยว่าแบบยังไม่คงไม่ได้โป๊ไม่ได้เปลือยอะไรมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
คงจะมีว่ามาฆ่าทุกคนในงานให้แบบดูโดดเด่นเนี้ยจากฉายาของจูนก็คือมาเฟียเสียวพรมแดง
โอ้โห่ฉายานี้ใครตั้งให้ฮะ
นี ไม่ทราบครับผมเขามีมาอยู่แล้วนะหรือเปล่า
ไม่ทราบ ต้องมา คือเอางี้
อาจจะแบบว่ามาจากแม็กซิมฮะ
อ๋อ ถ้าใครรู้มาแชร์กันหน่อย <laughs> มาแชร์กันหน่อย
<laughs> มาบอกกันหน่อยนะผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้โอเคนะชุดวันนี้ก็เป็นดีไซน์ของปองซีเบตอย่างที่บอกไปนะเป็นชุดที่
ฉายานี้มาได้ยังไงฮะ แม่ ครับ
adapt มาจากข้างบนคือเปลือยไปเลยนะโอ้โห
คือ
จริงๆนี่เปลือยเลยนะฮะ
ผมว่ามันเป็นเพราะ ฤดูกาลบ้านเราหรือเปล่า
ทำไมฮะ
ก็หน้าฝนเนี่ยคือถ้าใส่เสื้อผ้าธรรมดา
ทำไมฮะ
โดนฝนไม่เป็นไรฮะ
เปียกอ่ะ
ก็เปียกฮะใช่ไหม
อ๋ออันนี้อาจจะแบบ
ถ้าเป็นผ้าเทปเป็นผ้าเทปคือใส่ฝนตกมากันน้ำคือพอมันไหลตามร่างกายพอไหลไปเสร็จปุ๊บโดนผ้าเทปมันก็ไหลไปเลย
อ๋อกันน้ำ โอ้โห อ่า อ๋อ
ไม่ต้องมาเปียกไงฮะ
อย่างนี้นี่เองนะเป็นข้อดีของผ้าเทปเหมือนกัน
ข้อดีฮะอาจจะเป็น
เรียกว่าศิลปินท่านอื่นเอาไปแอปใช้ได้นะ
ดีไซน์ เขาชื่ออะไรนะ
ป๋องซีเบตฮะ
บอกซีเบตแล้วเขาอาจจะคิดแล้วไงเฮ้ยหน้าฝนไงมันต้องทำแบบนี้
เรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะ
แล้วถ้าหน้าร้อนนี่ทำไงฮะ หน้าร้อนไม่ต้องใส่เลย
อาจจะเป็นผ้าโปร่ง
อ๋อผ้าโปร่งอะ
<laughs> โปร่งธรรมดา
แบบร้อนไงไม่ต้องใส่
นะฮะ ที่เขาบอกนะก็เป็นชุดที่ adapt มาจากนะฮะ <laughs> ก็มีเปิดนิดๆหน่อยๆนะด้วยสกอตเทปนิดนึงพันด้วยสกอตเทปนิดนึง
ไม่ หน่อยหรอก อันนี้
<laughs> ก็
ขอให้เป็นอาหารของหนุ่มๆเอ้ยไม่ใช่เป็นข่าวสารเป็นข่าวสารของหนุ่มๆเขาไปนะครับแต่
ข่าวสารแลกเปลี่ยนกัน นอกจากนี้เขายังบอกอีกนะว่าแบบว่าถ้าบอกให้เปรียบกับ ชมพู่เนี่ยถ้าเหมือนชุดชมพู่เนี่ยเขาบอกว่าที่ไปเมืองคานชมพู่ที่แบบไปเมืองคานก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เปรียบกับชมพู่ อ๋อ
แต่ถ้ามองแบบนั้นก็ถือว่าเป็นคำชมนี่อาจจะบอกไปเปรียบกับชมพู่ได้เลยนี่ชุดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นข่าวอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ฮะอันนี้เขาพูดเองนะ
ข่าวของ
<laughs> ว่าแบบว่าเป็นชุดที่อาจจะเปรียบได้กับชมพู่เลยนะที่ไปเมืองคานนี่ชุดที่แบบเห็นทุกสรีระเลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกได้ว่าหยดย้อยทีเดียว <laughs> นะครับผมครับก็หลังจากที่แบบว่ามีกระแสลั่นไปอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเยาวชนอะไรนักศึกษาอะไรเงี้ยก็แบบหนุ่มๆต่างๆก็คงจะแบบ มีเสียงวิจารณ์อะไรยังไงก็ไม่ทราบนะในเมืองไทยเรา
เห็น ผมว่า ไม่ใช่แค่หนุ่มๆคงมาหมดเลยฮะแต่ว่าอยากให้ฝากไว้แล้วกันนะก่อนจะไป ในวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ถึงเยาวชนเด็กๆด้วยนะครับว่าดูแล้วเอามาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าอันไหนดีไม่ดีนะฮะหรือว่าเราไม่มั่นใจไม่สามารถตัดสินใจได้ลองถามคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาผู้ใหญ่ดูก่อนนะครับ
ครับผม อย่าไปเลียนแบบทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็มาคิดก่อน
อย่าไปเลียนแบบทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าข่าวนี้ข่าวเดียวอาจจะเป็นข่าวอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราวุฒิภาวะยังไม่ถึงในส่วนนั้นนะเราก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ไว้
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้เราก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้ด้วยนะครับ
ใช่ Subscribe เหมือนเดิมนะครับผม
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ
รายการ
เอาเราต้องเตรียมกันก่อนเนี่ยเอาใหม่เอาชื่อคุณไปก่อนเอาชื่อคุณไปเดี๋ยวรายการว่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับผมกับผมไปครับผม
ครับผม prince.wing.god ครับและรายการจัดว่าเด็ดจัดไปครับขอบคุณคร
มาจัดไปครับผม ติดตามกันนะคัรับผม
บ